กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงสิไปบ้านโพนสว่าง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต พ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิเข้าไปอัปเดตเฮือนสาวต้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่บ่าวเตียงแก้ผ้าไม้กระจาดกับสังกะสีไปให้เพิ่นเมื่อก่อนหั้นแหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เป็นเงินของแม่แป้ง และก็คุณยายเด็กลาลี่เพิ่นฝากมาให้สร้างเฮือนให้ลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ก็ช่างเพิ่นโทรมาบอกว่าผ้าไม้กระตาดบ่พอแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็ซื้อแล่นเข้าไปให้เพิ่น มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะ แต่ว่ามันอาจจะบ่ทันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์พี่น้อง แต่ว่าอยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าโครงสร้างมันเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ รูปร่างมันหน้าตาเฮือนลาวสิเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าเฮือนซานลาวสิออกมาหน้าตาแบบใดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวเตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ กะสิลมๆ แน่พี่น้องเอ้ย ลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าลมมันแฮงพี่น้อง โอ้ย สบายดีอ้าย โอ้ ลมมุงสังกะสีซ้ำเนาะ เฮือนก็เป็นแบบเก่าพี่น้องเอ้ย เป็นแบบทรงของเฮือนอันน่ะสาวน้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าสร้างคนเดียวกัน แต่ว่าเสามันก็สิงามกว่าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นไม้เค็งตัวนี้เนาะ เป็นอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง โอ้ ไวเติบเนาะ บืนแล้วบ่นี่อ้าย มื้อนี้แล้วเด้อบ่นี่ โอ้ พี่น้อง บ่ <laughs> ช่างเพิ่นกะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เดี๋ยวสิวนรอบๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลาว นี่แหละพี่น้อง เฮือนสองห้องเนาะ ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็ดีกว่าเก่า ดีกว่าเราอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนากับผัวเราหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวเอาน้ำให้เอ็มร้อยให้เพิ่นสร้างกินก่อนพี่น้องเอ้ย เตรียมซื้อเอ็มร้อยมาให้สร้างเพิ่นเนาะ ทิงดอกกระทิงแดง โดย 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 อ้าย เครื่องดื่ม โอ้ โอ้ คัก แน่นคักเนาะ มันดินแห่บ่ ขุดเลิกพร้อม แน่นคักพี่น้องเอ้ย มุงใส่สังกะสีพี่น้องมื้อนี้ แล้วมื้อนี้เลยเพิ่นว่าเนาะ คันไดคันด่าง เรียบร้อย สาวต้อยบ่ได้มาบ่
เราอยู่นา เราเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว โอ้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เนาะพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นใส่อยู่ ใส่อันนี้บ่ ผ้าไม้กระตาดที่เฮามา ใส่แบบนี้บ่ ผ้าปิดให้เรานี่บ่
สีแต่นี่ สีกัน เขาใส่สีดำแล้วมาเฮ็ดขอบ เขามาทับใส่
อ๋อ โดย โดย งามแบบนั้นกันเนาะ โดย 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 โดย
เอาสีแล้วก็เอาติ๊กมันทับใส่ เฮาจะขายเอางอกอัด ลงแล้วก็เอาใส่ล็อกไว้ คุมอยู่พุ่น
โดย โดย อ๋อ โดย โดย เนาะ เนาะ ไม้ก็เป็นของไม้ทั้งเบิดพี่น้องเอ้ย ไม้เบิดทุกอย่าง แต่ยังสิเฮ็ด มื้อนี้แล้วนี่เนาะ โดย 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 ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนสาวต้อยเนาะ ขังไว้ เสา ไม้เซ็น ไม้อันนั้นมันก็ของใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างเนาะ
เอาอีกแผ่นหนึ่งบ่
สิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งตารางอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมันแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็บ่าวเตียงสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ 100% พี่น้องเอ้ย ยัง สิว่าจั่งใด ได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์บ่ หรือประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังทันได้แล้วคักเสร็จสมบูรณ์เนาะ ซื้อผ้าไม้กระตาดมาเพิ่มให้เพิ่นอีกแผ่นหนึ่ง เพิ่นว่ามันบ่พอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่จ่งให้ยังใช้ผักตู่บ่นี่กะ มันบ่พอบ่
บ่พอแล้ว มันมาตัดใส่
อ๋อ โอเค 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 โอเค
อะไร มุงแล้วก็มันแนบแล้วก็
อ๋อ โดย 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 โอ้ ช่างมันก็ลมพี่น้อง ลมบ่ตก ลมแฮงเนาะ ไปขึ้น มันก็อันตรายอยู่ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแน่นนำพี่น้อง เพราะว่า <coughs> มันเป็นขี้ดินแห่ แล้วก็อยู่โนน แล้วฝังมันก็ แล้วขุดเลิกอีกพี่น้อง ช่างเพิ่นเนาะ งบประมาณในการใช้จ่ายนี่ก็มันประเมินบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าบอกให้ตรงๆ ให้เท่ากันบ่ได้เนาะ สำหรับเฮือนซานนี่ก็พี่น้อง แต่ของลาวนี่เฮือนมันน้อยก็จริงอยู่ แต่มันแพงพี่น้องเอ้ย 10 ปลายล้านพู้นแหละนี่ก็เนาะ เพราะว่าอันไม้นี่เป็นไม้เค็ง แล้วก็มันเป็นของใหม่ทั้งเบิดพี่น้องเอ้ย ของใหม่นี่ เป็นไม้ แต่ว่าเอาไม้กลมสี่เหลี่ยมธรรมดามันก็สิถืก แต่อันนี้มันแบบไม้เป็นต้นหั้นนะพี่น้อง ให้เพิ่นซอยให้ใหม่โลดเนาะ มันก็สิแพง เอาของใหม่ทั้งเบิดพี่น้อง มันก็แพงแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่บ้าน แล้วแต่อันเมืองเนาะ ค่าช่างเพิ่นก็บ่เท่ากัน ไม้ก็บ่เท่ากันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้ก็บางบ้านก็แพง บางบ้านก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ที่แน่ๆ หั้นคำเอาไม้เบิดนะ ไม้เบิด เฮือนหลังประมาณส่ำนี้ก็ล่อไปแล้ว 10 ปลายล้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็แล้วแต่ว่าช่างสิ แต่บ้านนั่นน่ะเพิ่นสิเอาแพงหรือสิถูกส่ำใดพี่น้องเอ้ย ซึ่งบางคนอาจจะว่า เอ้า เตียงบ่เตียง เฮือนคือส่ำกัน แต่ราคาคือบ่ส่ำกันหั้นนะพี่น้อง มันจึงเอาเป๊ะๆ บ่ได้เนาะ มันอยู่กับช่างกับไม้พร้อมพี่น้องเอ้ย บางหมู่บ้านนี่ไม้แป้นปูพื้นนี่ก็แผ่นหนึ่งก็ 30,000 บางบ้านก็ 35 บางบ้านปาไป 50,000 พี่น้อง ไม้แผ่นแป้นแผ่นเดียวเนาะ เสาก็ล้อเสาหนึ่งนี่ 1,000 บาทพี่น้อง เสาเดียวนี่ เสาเหลี่ยมนี่เนาะ ซึ่งมันก็อุปกรณ์มันก็แพงพี่น้องเอ้ย มันแพงนำไม้ก็พอปานนั้นเนาะ เฮือนสมมุติเอาไม้ใหม่เบิดนี่ หลังใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง เฉพาะแต่ไม้ซื่อนี่มันก็ล่อไปเป็น 10 ล้านแล้วพี่น้อง สังกะสีอีก ฝาไม้กระตาด ค่าช่างอีก มันก็เบิดบ่ง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่บ้าน แล้วแต่ช่างอีกเนาะ บางบ้านก็ถูก บางบ้านก็แพง ไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่สำหรับอยู่หมู่บ้านนี่ก็ถือว่าธรรมดาพี่น้อง บ่แพงบ่ถูกเนาะ กลางๆ พี่น้องเอ้ย ก็ยังได้ประมาณนี้ และขั้นตอนต่อไปก็คือแม่แป้งเพิ่นสิจะเฮ็ดห้องน้ำให้ลาวอีกพ่อแม่พี่น้อง นี่ได้เฮือนกับดินแล้วก็น้ำบาดาลเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่ายังบ่ครบ แต่ว่าที่จริงมันก็อยู่โอเคแล้วแหละพี่น้อง ส่ำนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่าใกล้ดอนเนาะ เพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่ป่าก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้มันแล้ว ซอยก็ซอยให้มันครบเซตเลยนะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่แป้งและก็ยายเล็กลาลี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แม่ทั้งสองท่านพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นก็ใจบุญแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซอยหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ สำหรับเฮือนสาวต้อยกะมื้อนี้กะเป็นสิ่งที่เสร็จเพิ่นว่าสมบูรณ์เนาะ ช่างเพิ่นว่าพี่น้อง ก็ยังเหลืออีกแต่เวลาขึ้นเฮือนขึ้นซานเพิ่นกะ เดี๋ยวบ่าวเตียงสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังสิได้มาเรื่อยอยู่ แต่มื้อนี้บ่าวเตียงแก่ฝาไม้กระตาดมาให้เพิ่น ก็ต้องมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้นลาวเนาะ กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็พอได้อยู่ได้เซาเนาะ ไคกว่าได้อยู่เถียงไร่เถียงนาแต่กี้พี่น้องเอ้ย กับอันผัวลาวกับลูกลาวอยู่ท่งไร่ท่งนาปุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ไกลแฮงเนาะ อันตรายอยู่ กลางค่ำกลางคืนพี่น้อง ลาวก็ย้านเนาะ ลูกน้อยลาวก็ได้ เอา โอเค บ่าวเตียงสิขอตัวเดินทางไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงจนจบตลอดมา แล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาบ่าวเตียงเนาะ เป็นผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่แป้งและคุณยายเล็กลาลี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวเตียงเฮ็ดเฮือนให้ลาว แล้วก็ซื้อที่ให้ลาวพี่น้องเอ้ย เป็นเงินของเพิ่นทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิต เจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง มันก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตียงก็สิขอเดินทางกลับ อันนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเตียงจนจบ แล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณา ก็เป็นผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเบิดสู่คู่สู่คน ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาพ่อแม่พี่น้อง สาธุเนาะพี่น้องเอ้ย อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง